หน้าที่การงาน ปัจจุบันและอนาคต ในเรื่องของหน้าที่การงาน ชาวราศีธนู มีศักยภาพที่จะประสบความสำเร็จในสายงานที่ต้องการความคิดสร้างสรรค์ การเดินทาง และการให้ความรู้ครับ ความสามารถหลัก มีความสามารถในการเรียนรู้และปรับตัวได้อย่างรวดเร็ว มีทักษะการสื่อสารที่ดี ในการถ่ายทอดความรู้ และมีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลในการนำเสนอแนวคิดใหม่ๆ ปัจจุบัน คุณอาจจะกำลังอยู่ในตำแหน่งที่ต้องใช้การเดินทาง การเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ หรือการติดต่อกับผู้คนหลายๆ ครับ คุณเป็นคนที่ทำงานได้อย่างกระตือรือร้น มีความคิดสร้างสรรค์ และมักจะสร้างบรรยากาศที่ดีในการทำงาน อนาคต มีแนวโน้มที่จะก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งที่ต้องใช้การบริหารจัดการโครงการขนาดใหญ่ การเป็นผู้เชี่ยวชาญในสาขาเฉพาะทางที่ต้องใช้การค้นคว้า หรือการเป็นบุคคลสาธารณะที่สร้างแรงบันดาลใจครับ อาชีพที่ให้อิสระในการทำงาน และการเดินทางจะรุ่งเรืองมากสำหรับคุณครับ สายงานที่เหมาะสม ครู อาจารย์ นักวิชาการ มีความรักในการเรียนรู้และถ่ายทอดความรู้ ไกด์นำเที่ยว นักเดินทาง บล็อกเกอร์ท่องเที่ยว ชอบการเดินทางและแบ่งปันประสบการณ์ นักข่าว นักเขียน บรรณาธิการ มีความสามารถในการสื่อสารและเล่าเรื่อง นักการตลาด ผู้จัดการฝ่ายประชาสัมพันธ์ มีความคิดสร้างสรรค์และพลังในการนำเสนอ นักปรัชญา โค้ช นักพูดสร้างแรงบันดาลใจ มีวิสัยทัศน์และสามารถให้คำแนะนำได้ ผู้ที่ทำงานด้านกฎหมายระหว่างประเทศ การทูต ชอบความยุติธรรม และมีความเข้าใจในวัฒนธรรมที่หลากหลาย ข้อควรระวังในการใช้ชีวิตต่างๆ